E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ number one นะคะปิดท้ายที่ stand by หล่อค่ะก่อนหน้านั้นลืมไปก่อนนะคะคนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนนะคะขอบคุณเริ่มต้นกับซ้อมมีแฟนอันดับที่สิบสี่ของชั่วโมงที่สองของเรานะคะซึ่งมีคุณผู้ฟังนะคะจากชั่วโมงที่แล้วส่งเข้ามาบอกว่าอ่ะเปิดฟังพอดีเลยอยากรู้ว่าวันนี้น้ำมันเอ่อขึ้นราคาไหมจะได้ควรเติมเออชั่วโมงที่แล้วไม่ได้พูดเรื่องน้ำมันเลยค่ะคุณผู้ฟังชั่วโมงที่แล้วเราพูดกันอยู่สองเรื่องเรื่องหนึ่งคือคุณคิดว่าวันศุกร์นี้กับศุกร์หน้าศุกร์ไหนรถจะติดกว่าซึ่งคุณผู้ฟังที่ฟังช่วงอ้อมก็บอกว่าน่าจะเป็นศุกร์หน้าเพราะกดสองกันมาเยอะกว่า คิดว่าศุกร์นี้ยังไม่ค่อยติดอ้อมก็อ้าเข้าใจได้คิดว่ายังไม่จิงกระเบลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไม่ฉลองหรือว่าเงินเดือนยังออกไม่ครบอาทิตย์หน้าน่าจะดีกว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าจริงๆแล้วพอวันที่สามสิบมันคือวันศุกร์คุณผู้ฟังจะใช้วันลาใช้สิทธิ์ทยอยทยอยหยุดกันตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากันเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าส่วนคนที่ถามราคาน้ำมันต้องบอกเลยว่า นั่งไล่หาดูเนี่ยนะคะ ประเด็นมันอยู่ที่เออยังไม่มีอัปเดตราคาถ้ายังไม่มีอัปเดตราคามาบอกว่าพรุ่งนี้น้ำมันลงสามสิบสตางค์หรือสี่สิบสตางค์ก็แปลว่าวันนี้ยังไม่มาค่ะคุณผู้ฟังเติมไปก่อนไหมถ้ามัน ลงไปเกินครึ่งถังแล้วก็เติมเถอะนะเติมเถอะเพราะเราไม่รู้ว่ารถจะติดอยู่ตรงไหนเลยทีเดียวนะคะก็เติมพอแต่น้อยๆก็ได้อะเติมให้มันพ้นครึ่งถังมาหน่อยนะไม่ต้องเติมเยอะก็ได้เอาให้มันพ้นที่คิดว่าอะไปไหนมาไหนก็ยังพอสะดวกแล้วก็ รอให้มันลดราคาลงได้อันนั้นก็แล้วแต่นะคะแล้วก็เรียกได้ว่า วันนี้อ้อมคุยกับเพื่อนในกลุ่ม เขาก็มีการถามกันว่าเออจะขึ้นไป เที่ยวต่างจังหวัดขึ้นไปหากันหน่อยไหมอะไรเงี้ยแถวแถวปายอะไรเงี้ยนางก็บอกเลยอย่าเพิ่งมาเลย ช่วงนี้นักท่องเที่ยวแน่น คนไทยคนไทยที่เป็นเพื่อนยังไม่ต้องรีบมาเพื่อนดูแลไม่ไหวแล้วก็เลยถามว่าเป็นยังไงก็บอกว่าช่วงนี้ต่างชาติเยอะ กัญชาลืมก็เลยบอกโอ้คนที่นั่นเขาป่วยเยอะเหรอถึงใช้กัญชากันเยอะเลยเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าต่อให้กัญชาไม่ผิดกฎหมายแต่จุดประสงค์ของการให้ใช้ที่แบบเปิดกว้างคือสันทไม่ให้สันทนาการถูกไหมคะเพื่อทางการแพทย์ เพื่อนถ่ายรูปมาให้ดูบอกว่าไม่มีทางการแพทย์เลย อ่า สันทนาการล้วนๆเสพเพื่อสนุกอย่างเดียวเลย <laughs> ก็มันไม่ผิดกฎหมายไงแต่นะคะพอดีแล้วก็มันก็เลยประจวบเหมาะกับว่าเห็น The Standard เขาลงเกี่ยวกับเรื่องของปลดล็อกกัญชาสามเดือนศูนย์พิษวิทยารามาธิบดีพบผู้ป่วยแล้วสองร้อยสิบสองรายนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งค่ะคุณฟังฟังไว้ก็ไม่ได้เสียหายเพราะบอกว่าในรายงานเนี้ย มันชี้ออกมาเลยว่าจงใจใช้เพื่อนันทนาการหรือที่เราเรียกว่าสันทนาการมากที่สุดนะคะ แปดสิบเจ็ดคน คิดเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากคนทั้งหมดสองร้อยสิบสองคนที่มีโอกาสที่สัมผัสกัญชาที่เขาไปทำการวิจัยนะคะ อยากทดลองใช้ว่าจะมีผลอย่างไร ห้าสิบแปด คนก็คือราวๆ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้โดยเชื่อว่าจะบรรเทาอาการเกี่ยวกับเรื่องของโรคหรือส่งเสริมสุขภาพ อันนี้เป็นตามเป้าประสงค์หลักตอนต้นเลย สิบหก คน หรือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเจตนาจะได้รับกัญชาแต่บังเอิญคงมีคนได้เอาไปให้หรือว่าผสมมาแล้วไม่บอก สิบเอ็ด คนราวๆประมาณ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ระบุอีก สี่สิบ คนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเปิดโอกาสให้คุณได้เข้าถึงเพื่อประโยชน์ที่ดีในแง่ของสุขภาพ อย่าทำร้ายเลย เอาจริงๆนะ เพราะอะไร วันก่อนเขาก็มีคนร้องเรียนแล้วก็ไปตรวจใช่ไหมคะ ปรากฏว่าแถวซอย สิบเอ็ดอะสุขุมวิท เจอเป็นฟู้ดทรัค แต่ขายกัญชานะ แต่ฟู้ดทรัคจริงๆมันขายกัญชาไม่ได้ อันนั้นก็ดอกหนึ่ง แล้วไปเจอร้านแผงลอย ร้านแผงลอยก็ไม่สามารถออกใบอนุญาตได้ ก็ขายกัญชา เนี่ย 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 คนที่เขาลงทุนที่เขาทำถูก แล้วเขาทำเพื่อแบบเออทางการแพทย์จริงๆ เขาก็จะเสียโอกาสไปหรือเอาจริงนะ คือ คือก็ ก็คิดแล้วก็ต้องตรวจสอบดูแล้วก็ดูแลลูกหลานกันให้ดีๆคุณผู้ฟัง ลำพังเรื่องของสูบบุหรี่ก็กินเหล้าก็ยังตามไม่ค่อยจะทัน มีกัญชาไปอีก <laughs>
E F M Fandom Live
เรื่องนี้ดีกว่า เพลิดเพลิน ชิลสบาย คืนนี้ได้เจอกันและมีความสุขไปด้วยกันนะคะ เราเปิดด้อมของเราค่ะกับโฟมิกซ์นะคะ เขาจะมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง ใครที่อยากจะมาแถวแถวนี้หรืออยากจะโทรมา ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม เราจะเปิดสายตอนสามทุ่มนะคะ ย้ำไว้ก่อน สายเนี้ยเราจะเปิดสามทุ่ม แต่น้องเนี่ยจะมาตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง คุณผู้ฟังมาเจอกันได้สำหรับทุกช่องทางทาง อี เอฟ เอ็ม ค่ะ
E F M.